เกิดอิหยังขึ้นพี่น้องบอสนุเสียงวิหคสิให้ทนายยื่นฟ้อง บุคคลที่มีพฤติกรรมเช่นนี้ โอ้โห
ค่ะ
ช่วงนี้กระแสต้องบอกว่ามาแรงมากๆนะคะพี่น้อง หลังจากที่ช่วงนี้เมื่อคืนกับมื้อนี้เนาะทางบอสนกบอสหนูได้โพสต์เดือดสำหรับคนที่ได้นำรูปภาพไปแนบกับคนที่แสดงคู่คนเก่าเอาง่ายๆซะที่ไม่ใช่พี่แพรวธิดาที่เป็นแบบคนปัจจุบันนั่นก็คือนางเอกของคณะหมอลำเสียงวิหก
อืม ค่ะ
นั่นก็คือพี่แพรวธิดานั่นเอง เออคันเอารูปแบบที่เล่นคู่กับคนอื่นที่ไม่ใช่พี่แพรวธิดา
อืม
เตรียมเลยพี่น้องเจอฟ้องแน่นอน
แม่น ต้องระวังในเรื่องนี้นะคะ
เออ
ถ้าไผยังเฮ็ดอยู่ อ่าในเหตุการณ์นี้หรือในแบบ
อืม
ยังเอาภาพนางเอกเก่ามาคู่กับบอสนกแล้วก็เว้าเรื่องราว
อ่า แม่นค่ะ
ให้หยุดซะตอนนี้ เพราะว่าบอสนกคือเพิ่นเอา เอาแท้แล้วพี่น้องคะ
เพิ่นว่าแล้วเห็นดีกัน
เออ
เพราะว่ามันก็มันเกิดความเสียหายต่อองค์กรเอาง่ายๆซะพี่น้องมันเฮ็ดให้แบบองค์กรเสียหายในหลายๆอย่าง
ค่ะ อืม
บางคนน่ะ ปิดหน้าผู้หญิงไม่ปิดหน้าบอสนก
อืม
บอสนกก็บอกว่า เออจะบ่ย้านข่อยฟ้องเจ้าติ
เออ
จะเอาข่อยไปเว้านั่นเว้านี่วิจารณ์นั่นวิจารณ์นี่ เออบอสนกก็ได้มีการโพสต์คือกันในหมู่บ้าน
ค่ะ
แต่ว่าทางบอสนุก็คือเดือดมากกว่า
เดือดตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ก็ยัง
โอ้โห
อ่า ก็ยังเดือดอยู่ในเรื่องราวนี้
อืม แบบ
อา
พวกกูบ่จำดอกเรื่องเก่าๆขยะขยะแบบนั้น
ค่ะ
เออ พี่น้องกะวงเนาะบ่แม่นแต่วงเสียงวิหคทุกๆวงมันก็สิมีคนเก่าคนใหม่ปะปายกันไป
อืม อืม
แล้วแต่ว่ามันสิพู้นแหละมันมีแบบบางวงน่ะสี่ห้าหกคนแม่นบ่ล่ะอ่า
แม่นค่ะแต่ก็ไม่วายเนาะจะมี เอฟ ซี ที่ยังแบบลืมความเก่าความหลังบ่ได้อา
อ่าความหลังบ่ได้ก็ เข้าใจ เอฟ ซี อยู่แต่บางเทื่อบอสเพิ่นบ่โอเคในตรงนี้ก็ควรสิเข้าใจบอสคือกันเข้าใจองค์กรคือกัน
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ก็เห็นใจพี่แพรวธิดาที่เป็นนางเอกใหม่
ค่ะ
พี่น้อง
อืม
เออ
หลังจากโพสต์ล่าสุดเลยค่ะ เมื่อวานเนาะเป็นโพสต์แรกอ่า
เมื่อวานโพสต์แรก
ของบอสนุหมอลำเสียงวิหคนั่นเองค่ะ
ของบอสนุค่ะ
เพิ่นว่าจั่งใด
ขออนุญาตอ่านนะคะ พี่น้องของบอสนุนะคะ บอสนุเป็นคนโพสต์ค่ะ
ค่ะ
บอสนุหมอลำเสียงวิหกบอกว่า ข่าวเก่าๆเออข่าวเก่าๆอ่า กูกะอย่าสาพากันขุดขึ้นมาอีกหลายเด้อเรื่องที่มันจบไปแล้วมันก็เก่าไป
อืม
สู้ได้ยอดไลค์พวกกูได้ความเสียหาย มันดีติ ลูกอีห่าเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
เอามาโพสต์ให้คนด่าลูกกู เพจพ่อเพจแม่มึงอิหยังบ่มีตาติว่ามันตั้งแต่ตอนใด ทุกมื้อนี้พวกกูอยู่โลกอีกใบแล้ว แม่มึงเอ้ย พวกกูบ่จำดอกเรื่องเก่าขยะขยะแบบนั้น
อืม
โอ้โห
แล้วทีนี้คอมเมนต์พี่น้องคะ
เยอะมาก
โอ๊ย
ก็คือพี่น้องมันมีเพจเพจหนึ่งเอารูปเอาคลิปเก่าๆไปลง แล้วก็มีคนมาด่าทางลูกลูกเพิ่นก็คือบอสนกอ่ะแหละเออเพิ่นเอิ้นกันเป็นแม่เนาะ
ค่ะ อืม อ่า แม่กับลูกค่ะ
เออค่ะพี่น้อง
อืม แต่ส่วนมากคือ เอฟ ซี ให้กำลังใจดีอยู่
ให้กำลังใจค่ะแล้ว ให้กำลังใจส่วนมากค่ะพี่น้องแล้วบอกว่าให้มันก็มีมาอีกเพราะว่ามันยังมีคนไม่หยุดในพฤติกรรมนี้
อืม
ถ้าบอสไม่ออกมาโพสต์แบบนี้ก็คือน่าจะยังไม่หยุดยังจะทำ
ค่ะ อืม น่าจะทำไปเรื่อยๆอา
ทำไปเรื่อยๆ
แค่ อ่า ฉันโพสต์ ฉันเอาลง บอสก็ไม่ ไม่ได้ฟ้อง ไม่ทำอะไรฉันอาแค่โพสต์ด่าเฉยๆอะไรประมาณนี้
เออแบบว่าแต่สิฟ้อง เออนั่นแหละค่ะ
แล้วทีนี้วันนี้เลย ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะบอสนุหมอลำสิบหก
ค่ะ
เออ ก็คือแบบ
เดือดอีกครั้งหนึ่งเตือน
เตือนไว้เลยอา
อันนี้คือการออกมาเตือนครั้งอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เพิ่นบอกว่าจั่งซี้พี่น้องคะ เพิ่นบอกว่า ใครนะครับที่เอางานเก่าๆที่บอสนกเล่นคู่กับใครก็ช่างที่ไม่ใช่นางเอกแพรวธิดามาลง ต่อไปนี้ผมจะยื่นฟ้องทนาย เพราะมันสร้างความเสียหาย อ่า แล้วก็ให้กับศิลปิน ให้กับศิลปินผม อย่าอ้างว่ารัก
อา
คือการแท้จริงนะคือการทำลาย อย่าละเมิดแล้วเห็นดีกัน
โอ้โฮ
อ่า
ก็คืออย่ามาละเมิดกันและกันนะ
เนี่ยค่ะ
เข้าใจอยู่ว่าเจ้ารักแหละ แต่เจ้าบ่มีสิทธิ์
อืม
เพราะว่าบอสบ่พอใจ
แม่น
เออ บอสบ่เห็นด้วยกับพฤติกรรมนี้
อืม ค่ะ
เป็นจั่งใดคนคอมเมนต์
อืม
แตกตื่นแตกแตน
ส่วนมากก็คือคนก็คือแบบนี่แหละบอสจัดการเลยค่ะ
อืม
อ่า ฟ้องเตรียมทนายเลยในการที่แบบ เพราะว่าการที่เพจแต่ละเพจเอามาลงมันไม่ใช่เพจเดียวนะ
ค่ะ ใช่ มันมีผลกระทบหลายอย่าง
มันมีเยอะ ค่ะ
แล้วก็เห็นแบบทางผู้จัดการที่แพรวธิดาก็เอาไปโพสต์ ก็คือไม่พอใจเหมือนกัน
อืม
นั่นเป็นเรื่องที่แบบ อ้าว เพิ่นให้เกียรติคนปัจจุบัน เอาง่ายง่ายซะ
แม่น
เออ
ให้เกียรติคนปัจจุบันอย่างมากเนาะ แล้วเนี่ยก็ถูกต้องค่ะบอส
อืม
ให้กำลังใจ เนี่ยค่ะ
ค่ะ
โอ้โฮ บางคนก็แบบแชร์ออกไปหน้าเฟซแล้วก็เว้าออกมายาวแล้วแฟนคลับที่เพิ่นแบบว่า
ค่ะ เพิ่นเข้าใจอืม
เออ เข้าใจแล้วก็ไม่ยอมในเรื่องนี้ อา บางคนก็บอกว่าเนี่ยทำความเข้าใจก่อนจะโวยด้วยค่ะอา
อา
ย้ำบางคน หนึ่ง ก็คือบอสนุคือหนึ่งในผู้บริหารเพื่อปกป้ององค์กร
ค่ะ
ปกป้องศิลปินที่ดูแลบอสนุก็พูดเสมือนบอสนกพูด เพิ่นเป็น เป็นผู้จัดการ อ่า ดูแลบอสนกนั่นเอง
ค่ะ
แล้วก็สองห้ามนำไปเผยแพร่ ก็คือเป็นภาพเป็นคลิปเป็นหยังก็ตามอืม
อา ใช่
ณ ปัจจุบันที่ออกมาประกาศและในอนาคตที่เกิดขึ้น ส่วนที่ผ่านมาไม่ได้สั่งลบคลิปนั้นว่าคลิปที่ อ่า เอาลงไปน่ะเคยอยู่ในช่องไหนไปไหนมา
เคยลงไปแล้วไม่ได้สั่งลบ
เอออยู่แต่ละช่องไหนแน่
อา
อ่า บ่แม่นไปโวยว่าให้เขาลบคลิปในช่องนั้นช่องนี้ กรุณาอ่านโจทย์ก่อนตอบคำถามบ่แม่นอิหยังก็สิโวยวายกัน อืมอ่านโจทย์ให้ละเอียดเด้อค่ะ
เอาง่ายง่ายซะก็คือ ผล ผลเริ่มจากวันที่บอสนุโพสต์
อืม
เริ่มจากเวลานั้นชั่วโมงนั้นเลยว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
อืม
และณตอนนี้ห้ามนำใครก็ช่าง ที่เคยแสดงร่วมกับบอสนก ที่ไม่ใช่นางเอกแพรวธิดา
ค่ะ
มาลงในสื่อโซเชียล ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มใดก็ตาม เออ คันเจ้าบ่ฟัง เตรียมทนายยื่นฟ้อง
อืม
อย่า แล้วก็อย่าใส่มาแบบ เออ แล้วเห็นดีกันน่ะ
ย เออ อย่ามาแบบขอโทษทีหลังจั่งซี้เนาะ
อ่า แม่นค่ะ
เออ เพราะว่าการแชร์ การนั่นการนี่ คือแบบโลก social ปัจจุบันนี้คือมันดูได้ง่ายมาก แค่พิมพ์ไปเนี่ยขึ้นมาเบิดเลยว่าไผเฮ็ดอิหยัง
แม่นมันหลายพ่อพันแม่นำ บางคนน่ะ
แม่นค่ะ
บางคนเป็น เอฟ ซี
อืม
อยากเอาไปลงเพราะคิดถึง
อา มัน
แต่คนที่เขาไม่ชอบอะเขามาด่าไง
ค่ะมันไม่ถูกต้อง
ใช่ไหม มันไม่ถูกต้องแบบ
ค่ะ
มันเฮ็ดให้บอสเสียหายเฮ็ดให้ทุกคนเสียหายเป็นเรื่องที่ว่าปิดหน้าผู้หญิงไม่ปิดหน้าบอสบัดนี้โอ้โหบอสนกถูกด่านู่นนั่นนี่
อืม อืม แม่น
บอสหนูแนะนำแบบเป็นแม่อะ
อืม
ไม่ยอมมาด่าลูกฉันน่ะ
ค่ะ หรือไม่ถ้าปิดทั้งสอง
เออ
เขาก็ดูออกใช่ไหมว่าเป็นบอสอ่า
ใช่ค่ะ อ่า
เป็นบุคคลที่อันนี้
อ่า
เออนั่นเอง ก็คือรูปร่างลักษณะน่ะ แค่เบิ่งตาเดียวก็
ใช
ก็เบิ่งอ่อกแล้วแม่นบ่ล่ะ
ก็คือส่วนมากบอกว่าจัดการเลยค่ะแบบบอส
อืม
บอสใจดีเกินไปแล้วเออผ่านมาโดนแล้ว
อืม แม่น
บ่แม่นว่าบอสใจดีดอกมันห้ามบ่ได้พี่น้อง
ค่ะ
คนร้อยพ่อพันแม่เป็นหมื่นเป็นแสนคนติดตามสิไปนำบอกทุกคนบ่ได้ว่าห้ามโพสต์ห้ามนั่นห้ามนี่
อืม
เฮ็ดได้ทางเดียวนั่นก็คือมาโพสต์หน้าเฟซหน้าเพจเจ้าของแล้วบางคนก็ไม่เห็น
อืม
เออ
โอ้โฮ พี่น้องคะ
อืม
ในเรื่องราวนี้คือแบบว่า บอสทำถูกเนาะ
ใช
เนี่ยแหละยื่นฟ้องเลย
่
เจอเพจใดก็คือแบบจัดการเลย
สำหรับคนขุดเอาง่ายๆสำหรับคนขุดเรื่องเก่าๆก็อยากให้สนับสนุนโดยการ
อืม ค่ะ
นางเอกใหม่นั่นแหละนั่นก็คือพี่แพรวธิดาก็น่ารักเหมือนกัน
ค่ะ อืม
เขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีอย่าไปบกพร่องเพิ่นดีมากๆเฮ็ดทุกอย่างเพื่อวงเพื่อองค์กรเสียงวิหค
ได้ ได้ดีมากอา ค่ะ
คนหลายๆคนทราบดีว่าจากทอมมาเป็นสาวสวยแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย
อืม ค่ะนี่แหละค่ะพี่น้อง
ค่ะพี่น้อง
สำหรับวันนี้ก็มีข่าวคราวเรื่องราวที่เนี่ย ถ้าไผพ้ออะ เอฟ ซี ผู้ใดพ้อกะส่งให้บอสนุเลย อ่าเพิ่นจะทำการเตรียมเอกสารยื่นฟ้องอย่างเดียว
แมนค่ะ
ในเรื่องราวที่แบบว่า โอ้โฮ ทำให้เกิดความเสียหายอย่างมาก
แมนค่ะก็คือนั่นแหละย้ำอีกครั้งนะคะก็คือใครที่เอางานเก่าๆที่บอสนกเล่นคู่กับใครก็ช่าง
อา อืม
ย้ำใครก็ช่าง
อืม
ไม่ได้หมายถึงใครคนเดียวคนหนึ่ง
อืม
ที่ไม่ใช่แพรวธิดามาลงต่อไปนี้ผมจะให้ทนายยื่นฟ้อง
อืม
ไผก็ตามแต่มาแต่สมัยพุ่นระเบียบกะสร้าง
อืม
ห้าม
ก็คือจบ
แมนจบ
ในจุดๆนี้อ่าให้พี่น้องทำความเข้าใจแล้วก็เบิ่ง
แมนค่ะ
หรือว่าคันจั่งใดก็ไปอ่านโพสต์ของบอสนกอีกครั้งหนึ่งก็ได้ให้มันแบบว่า
แมนค่ะ
เออ โอเค
ชัดเจนอืมค่ะ
อืมนั่นแหละค่ะ